สวัสดีครับ พบกับร้าน PA Sound Center วันนี้อยู่กับผมปอนนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำเป็นไมค์ลอยนะครับ เป็นไมค์ลอย NTS รุ่น SN หกหกแปด นะครับ เป็นเจ้าตัวนี้เลยนะครับ อ่าไมค์ลอยตัวนี้เป็นไมค์ลอยแบบถือคู่ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ตัวนี้มี receiver ขนาดเล็กนะครับ พกพาสะดวกใช้ไปร้องคาราโอเกะภายในบ้านในครัวเรือนหรือออกงานต่างๆ ก็ได้เหมือนกันนะครับ ไมค์ตัวนี้เป็นคลื่น UHF นะครับ ถูกต้องตามกำหนดกสทช แน่นอนนะครับ ต่อไปมาดูอุปกรณ์ต่างๆ ของเจ้าไมค์ลอย NTS SN หกหกแปด นะครับ ว่าอุปกรณ์แต่ละตัวมีอะไรบ้าง แล้วก็ใช้งานยังไงกันนะครับผม มาดูกันเลยครับอันนี้เป็นไมค์ NTS SN หกหกแปด นะครับ ก็มี สอง ตัวนะครับ ตัวนี้ก็เป็นคลื่น UHF นะครับ มีสีส้มก็สีน้ำเงินนะครับ หน้าจอนะครับก็มีบ่งบอกสถานะชัดเจนนะครับ ก็มีบอกคลื่นบอกแบตนะครับ แล้วก็ Channel A แล้วก็ Channel B นะครับ ตัวนี้สามารถปรับจูนคลื่นได้นะครับ ตัวนี้แค่กดเซตก็สามารถเปลี่ยนจูนคลื่นได้นะครับ ง่ายมากครับ การจะจูนคลื่นหลบนะครับ แค่กดเซตหนึ่งครั้ง ก็รอสัก สอง วินาทีก็คลื่นก็จะมาได้ตามปกตินะครับผม ตัวนี้ง่ายมาก ต่อไป receiver นะครับ receiver ตัวนี้มันขนาดเล็กมากๆนะครับ การใช้งานของ receiver ก็ดันขึ้นนะครับ ตรงข้างหลังเนี่ย จะเปิดไฟจะขึ้นสีเขียวก็ไปเสียบกับชุดเครื่องเสียงของท่านผู้ชมได้นะครับ ก็เปิดไมค์ก็ร้องเพลงพูดบรรยายได้เลยนะครับ สะดวกมากๆอ่าของแถมที่แถมมาให้ก็ตัวนี้สำคัญมากๆเลยครับ เป็นสาย ยู เอส บี เอาไว้ชาร์จของ receiver ตัวนี้นะครับ มีสาย ยู เอส บี ไว้ชาร์จตรงนี้นะครับ ตัวนี้สามารถใช้งานได้ถึง ห้า ชั่วโมงเลยนะครับ receiver ตัวนี้สามารถใช้งานได้ถึง ห้า ชั่วโมง แล้วก็สามารถชาร์จไปด้วยทำงานไปด้วยได้นะครับ แล้วก็แถมถ่านให้ถ่าน เอ เอ สี่ก้อนนะครับ ไว้ใส่กับไมค์ ไมค์ตัวนี้พร้อมใช้งานมากเลยนะครับผม ต่อไปมาฟังเสียงดูนะครับ ว่าเสียงตัวนี้เป็นเสียงเป็นยังไง แล้วก็สามารถรับไกลถึงกี่เมตร
ครับต่อไปมาฟังเสียงของเจ้า NTS SN หกหกแปด นะครับ ว่าระยะของมันได้ประมาณกี่เมตรนะครับ ไปชมกันเลยครับ เช็ค หนึ่ง สอง สาม สี่ สวัสดีครับ เช็ค ทดสอบ หนึ่ง สอง สาม สี่ เช็ค เช็ค one two หนึ่ง สอง สาม สี่ เช็ค ทดสอบ ทดสอบ หนึ่ง สอง สาม สี่ เช็ค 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 อันนี้ ยี่สิบ เมตรนะครับ เช็ค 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 หนึ่ง สอง สาม สี่ เช็ค ทดสอบ เช็ค ทดสอบ หนึ่ง สอง สาม สี่ สามสิบ เมตรนะครับ เช็ค ทดสอบ เช็ค ทดสอบ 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 หนึ่ง สอง สาม สี่ เช็ค ทดสอบ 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 สี่สิบ เมตรนะครับ เช็ค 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 ทดสอบ ทดสอบ อ่า เช็ค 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 สัญญาณก็ยังไม่หลุดนะครับ ขนาด สี่สิบ เมตรแล้ว เช็ค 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 ตัวนี้ไกลถึง ห้าสิบ เมตรเลยนะครับ เช็คเช็คเช็คทดสอบทดสอบ เช็คหนึ่งสองสามสี่เช็คทดสอบ อ่าเสียงก็ ไม่มีสะดุดนะครับ เช็คเช็ค one two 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 เช็ค one two หนึ่งสองสามสี่เช็คทดสอบอ่าเช็คเช็คเช็คอ่าอันนี้ก็ระยะของ เอส เอ็น หกหกแปด นี้ก็ไกลมากนะครับ
เมื่อกี้ก็ฟังเสียงกันไปแล้วนะครับ ใครที่สนใจไมค์ NTS SN หกหกแปด ตัวนี้ก็สามารถสั่งซื้อได้นะครับ ผ่านลิงก์ด้านล่างนะครับ ไปกดลิงก์สั่งซื้อได้นะครับ หรือมาพูดคุยเกี่ยวกับรายละเอียดของสินค้ารุ่นนี้หรือสินค้าอื่นก็สามารถแอดไลน์มาคุยได้ แล้วก็เบอร์โทรได้นะครับ สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ YouTube ร้านเราด้วยนะครับ ก็ฝากไมค์ NTS SN หกหกแปด นะครับ เป็นไมค์ที่พกพาสะดวกใช้งานง่ายนะครับ